สวัสดีครับ aunmusicshop นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Gibson หรือ Gibsy ดี <laughs> อันนี้เป็นของ China นะครับผม เป็นกีตาร์มาจากประเทศมวย เรามารีวิวกันเลยครับ ให้ดูเต็มๆตรงนี้เป็นทรงจัมโบ้ครับ จัมโบ้ เป็นไม้หน้าเป็น top solid นะครับ มาฟังเสียงคร่าวๆดูนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ